การเมืองก็ยังร้อนอยู่นะครับหลังจากที่ผู้ชุมนุมตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะบานปลายคุณโอ๊ตฮะก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่ช่วง
ครับ
ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะฮะมีผู้ชุมนุมที่เรียกว่าเยาวชนปลดแอกบ้างละกลุ่มแฟลชม็อบบ้างละส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษานะครับแล้วก็ประชาชนบ้างบางส่วนเนี่ยนะครับชุมนุมกันนะฮะก็เรื่องเรียกข้อเรียกร้องสามข้อ
อืม อืม
นะครับให้ยุบสภาให้แก้กฎหมายให้แก้รัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็อย่าคุกคามประชาชนไปถึงรัฐบาลนะครับนะครับใหญ่ที่สุดก็
ครับ อืม
ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันเสาร์ที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับหลังนั้นหลังจากนั้นก็แพร่ไปทั่วประเทศหลายพื้นที่นะครับมันมีประเด็นตรงที่ว่า วันพฤหัสบดีนี้ครับสามสิบกรกฎาคมนะครับก็กลุ่ม เยาวชนแฟลชม็อบนะฮะรวมถึงฝั่งทนแต่เราจะไม่ทนฮะก็ได้เชิญ เชิญชวนนะครับผู้ชุมนุมนะครับไปชุมนุมกันที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินหรือว่าวงเวียนใหญ่นะครับห้าโมงเย็นครับบอกว่ามีกิจกรรมรอบกองไฟเรียกร้องรัฐบาลหยุดคุกคามประชาชนนะครับให้ยุบสภาแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ
ครับ ครับ อืม
อ่านี่นะครับนี่ฮะสี่โมงเย็นใช่ไหมขยับมาแล้วเป็นสี่โมงเย็นนะครับนี่ฮะแต่ปรากฏว่า
ครับ
เมื่อวานก่อนนี่เองครับมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งโผล่ออกมาฮะกลุ่มอาชีวะช่วยชาติครับ
อาชีวะ อืม
กลุ่มอาชีวะช่วยชาติรวมพลังปกป้องสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ฮะ
อืม
เขาเตรียมจะชุมนุมเคลื่อนไหวกันนะครับเขาบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยเคยเคลื่อนไหวให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งช่วงปีห้าแปดมาแล้วครับนี่ฮะ
อืม
เขานัดรวมพลกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันเดียวกันกับที่กลุ่มฝั่งทนแต่เราจะไม่ทนนัดกันเลยฮะเออแต่ว่าเหลื่อมเวลากัน
ครับ
อาชีวะนัดบ่ายสอง
อืม
อาชีวะนัดบ่ายสอง อ่ากลุ่มแฟลชม็อบ นะนัดสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น
นี่ครับคนก็สงสัยไงว่าโอ้โห กลัวกังวลว่ามันเป็นการจัดม็อบชนม็อบหรือเปล่าคุณโน้ต
อืมครับก็
เออเพราะว่าครับผม
ก็มีโอกาสนะ เขาก็เลยหวั่นว่ามันจะเหมือนกับความรุนแรงเหตุการณ์
อืม
หก ตุลาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
อืม
ครับผม
นี่ครับถ้ายังจำกันได้เหตุการณ์หกตุลาเนี่ยปีหนึ่งเก้าเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
อ่าก็เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มกระทิงแดงอ่ะกลุ่มอะไรนะกลุ่มกลุ่มกระทิงแดง
อ่า
ใช่ไหมกลุ่มกลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ครับ
เหมือนกับอ่าไปไป อ่าไปปะทะนะฮะ
อืม
เป็นกลุ่มเดียวกับรัฐบาล
อืม
เออแล้วก็ไปปะทะกับกลุ่มนักศึกษาที่ชุมนุม
ครับ
แล้วก็เกิดการปะทะแล้วบานปลาย
อืม
จนกลายเป็นเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้านี่แหละ
ครับ
นี่ฮะ คนก็กังวลเรื่องนี้นะครับเพราะว่าโอ้โห
อืม
มันอยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่เนี่ยคุณโน้ตเห็นว่าห่างกันสี่กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ใช่ ครับ
ระหว่างวงเวียนใหญ่กับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอ่ะ
ใช่ครับ
เออมันเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงนะ
อืม
อืม
และเหตุการณ์นี้ก็คือรัฐบาลก็ไม่ได้ห้ามชุมนุม
นี่ฮะ ไม่ได้ห้าม
แต่ว่าจะมีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่เพื่อ เพื่อคอยป้องกันไม่ให้มาม็อบมาชนกัน
ครับ
ครับผม
นี่ครับคนที่บอกไม่ได้ห้ามก็คือคุณปณิธาน
ครับ
วัฒนยากรนะครับอาจารย์ปณิธานแกเป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของนายกรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่าที่หลายฝ่ายกังวลว่าอาจจะเกิดม็อบชนม็อบเนี่ยนะครับทางบิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิตรเนี่ยก็ย้ำตลอดนะครับว่า
ใช่ อืม
ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามกฎหมายเอากฎหมายที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยมาใช้ เพื่อที่จะบริหารจัดการม็อบหมายถึงควบคุมม็อบอ่ะ
ครับ
นะครับนี่ฮะใครทำผิดกฎหมายก็ต้องว่าไปทำผิดแค่นั้นเองนี่
อืม
นี่ครับ ตอนนี้เนี่ย เรียกว่าสถานการณ์ สุกงอม และก็เข้มงวดสุดๆจริงๆนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยว ในวันที่สามสิบนะครับทางช่องของเรานะครับ ทั้ง Facebook Dailynews นะครับแล้วก็ YouTube Dailynews Live-TH เนี่ยฮะก็จะถ่ายทอดสด กลุ่มผู้ชุมนุมนี้ด้วย
อืม
นะครับติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะถ่ายกลุ่มไหนหรือจะถ่ายไปทั้งสองกลุ่มเลยนะฮะ
ครับ อืม
<laughs> สองกลุ่มเลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะ
ครับ
มีคนอยู่เจ็ดคนแค่นั้นเองนะแต่ทำงานกัน <laughs> ถ่ายกันครบเลยนะครับนี่ฮะ